ให้เรานอนผ่อนคลายในท่าที่เราสบายมากที่สุด รับรู้ถึงทุกส่วนที่ร่างกายกำลังสัมผัสอยู่ที่พื้น จัดร่างกายให้เราสบายตัวมากขึ้น ขณะนี้เรากำลังฝึกโยคะนิทรา เราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปที่ไหน หรือจะต้องทำอะไร ให้เรานอนผ่อนคลาย ฟังคลื่นเสียงจากคริสตัลโบว์ ฟังโดยไม่ต้องเพ่งพินิจไปในพิเศษ รับรู้ถึงพื้นที่อยู่ใต้ร่างกายของเรา รับรู้ถึงพื้นที่ว่างอากาศ เหนือร่างกายขึ้นไป และที่ว่างด้านซ้ายและขวาของร่างกายของเรา ให้เราบอกกับตัวเองในใจว่า ฉันกำลังฝึกโยคะนิทรา ฉันจะไม่หลับ ฉันจะมีสติตามรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันกำลังฝึกโยคะนิทรา ฉันจะไม่หลับ ฉันจะมีสติตามรับรู้ ฉันกำลังฝึกโยคะนิทรา ฉันจะไม่หลับ ฉันจะมีสติตามรับรู้ ให้เราตั้งคำถามกับตัวเอง สิ่งที่เราปรารถนาในตอนนี้ลึกๆภายในหัวใจคืออะไร เมื่อได้คำตอบแล้วให้เราแต่งประโยคนั้น ในรูปแบบที่ว่า เราได้รับสิ่งนั้นหรือมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว พูดประโยคนั้น3ครั้ง ในใจค่ะ จากนั้นชวนให้เรานึกถึงภาพของบ้านในใจของเรา เป็นบ้านภายใน พื้นที่ที่เรารู้สึกผ่อนคลายปลอดภัย อาจจะเป็นสถานที่จริงหรือสถานที่ในจินตนาการก็ได้ เป็นสถานที่กลางแจ้งหรือสถานที่ในร่ม ตกแต่งให้เรารู้สึกสบายมากที่สุด เราอาจจะพาเพื่อน พาคนที่เรารักมาอยู่ด้วย พาสัตว์พาสิ่งของเข้ามา นึกถึงบรรยากาศโดยละเอียด กลิ่นเป็นอย่างไร เสียง อุณหภูมิ บ้านภายในของเรานี้เราสามารถกลับมาได้ในตลอดการฝึก ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอึดอัดไม่มั่นคง ให้จินตนาการนึกถึงภาพบ้านภายในของเรานี้จากนั้นเราจะเริ่มค่อยๆจับความรู้สึกไปแต่ละส่วนของร่างกาย ให้เราตามรับรู้ในส่วนนั้นๆ และผ่อนคลายกล้ามเนื้อมากขึ้น จับความรู้สึกไปที่ริมฝีปากของเรารับรู้ถึงขากรรไกรลิ้น รสชาติที่อยู่ในปากของเรา รับรู้ใบหูทั้งสองข้าง เสียงที่เรากำลังได้ยิน จับความรู้สึกไปที่จมูกทั้งสอง รับรู้ลมหายใจที่ผ่านเข้าออก กลิ่นที่เรารับรู้ได้ทางจมูก จับความรู้สึกไปที่ลูกตาดวงตาของเรา รับรู้ถึงลูกตาของเรา ให้เรารู้สึกราวกับว่าดวงตากำลังจมเข้าไปภายใต้กะโหลกศีรษะมากขึ้น จับความรู้สึกไปที่หน้าผาก หัวคิ้วของเรา ผ่อนคลายศีรษะหนังหุ้มศีรษะ จับความรู้สึกไปที่ลำคอและท้ายทอยของเรา ค่อยๆผ่อนคลายมากขึ้น จับความรู้สึกไปที่บ่าข้างขวา หัวไหล่ข้างขวา ต้นแขนขวา ข้อศอกข้างขวา แขนท่อนล่างข้างขวา ข้อมือ นิ้วมือทั้งห้า นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อย ค่อยๆเคลื่อนความรู้สึกมาที่ข้อมือด้านใน แขนด้านใน เคลื่อนขึ้นมาที่รักแร้ จับความรู้สึกไปที่บ่าข้างซ้าย หัวไหล่ข้างซ้าย ต้นแขน ซ้าย ข้อศอกซ้าย แขนล่างข้างซ้าย ข้อมือข้างซ้าย ฝ่ามือนิ้วมือทั้งห้า นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย จับความรู้สึกไปที่ข้อมือซ้ายด้านใน แขนซ้ายด้านใน เคลื่อนขึ้นมาที่รักแร้ข้างซ้าย จับความรู้สึกไปที่หน้าอกของเรา หลังบน หน้าท้อง หลังล่าง จับความรู้สึกไปที่สะโพกข้างขวา ต้นขาขวา หัวเข่าข้างขวา น่องขวา ข้อเท้าขวา ส้นเท้า นิ้วเท้า นิ้วโป้งเท้า นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เคลื่อนความรู้สึกมาที่ข้อเท้าด้านใน น่องขวาด้านใน ต้นขาขวาด้านใน กลับมาที่สะดือของเรา จับความรู้สึกไปที่สะโพกด้านซ้าย ต้นขาซ้าย เข่าด้านซ้าย น่องซ้าย ข้อเท้าซ้าย นิ้วเท้า ฝ่าเท้าและส้นเท้า นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย จับความรู้สึกไปที่ข้อเท้าซ้ายด้านใน น่องซ้ายด้านใน ต้นขาซ้ายด้านใน จับความรู้สึกกลับมาที่สะดือของเรา รับรู้ถึงร่างกายท่อนล่างพร้อมกันทั้งหมด รับรู้ถึงร่างกายท่อนบนทั้งหมด รับรู้ถึงร่างกายซีกขวา รับรู้ถึงร่างกายซีกซ้าย รับรู้ร่างกายทุกส่วนจากศีรษะจรดปลายเท้า รับรู้ทุกส่วนที่ร่างกายกำลังสัมผัสกับพื้น ผ่อนคลายร่างกายมากขึ้น รู้สึกราวกับว่า ร่างกายของเราค่อยๆหลอมลงไปที่พื้น เรากำลังฝึกโยคะนิทรา เราจะไม่หลับ เราจะมีสติตามรับ รู้ เรากำลังฝึกโยคะนิทรา เราจะไม่หลับ เราจะมีสติตามรับรู้ เรากำลังฝึกโยคะนิทรา เราจะไม่หลับ เราจะมีสติตามรับรู้ ให้เราค่อยๆพาตัวเอง กลับมาสู่ลมหายใจ กลับมาสู่ร่างกายของเรา กลับมาที่ห้องแห่งนี้ ย้อนนึกไปถึงสิ่งที่เราปรารถนาในใจตอน ที่เรากล่าวไว้ตอนเริ่มต้น ให้เราพูดประโยคเดิมนั้นอีก3ครั้งกับตัวเอง ค่อยๆสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ภายในร่างกายภายในจิตใจของเรา หลังจากการฝึกโยคะนิทราในวันนี้ ค่อยๆขยับปลายนิ้วเท้าค่ะ ค่อยๆขยับปลายนิ้วมือ เรายืดขา ยืดแขนมือเราประสานยืดไปเหนือศีรษะค่ะ ยืดเหยียดร่างกายทุกส่วน ค่อยๆงอเข่าเข้ามาหาหน้าอก โอบกอดร่างกายของตัวเองไว้ ค่อยๆพับตัวไปทางขวา ใช้ต้นแขนของเราแทนหมอน พับตัวไปทางซ้าย วางมือลงที่พื้นประคองตัวเองค่อยๆลุกขึ้นมานั่งค่ะ ถูฝ่ามือสองข้างเข้าด้วยกันจนเกิดความร้อน ประกบลงบนเปลือกตาของตัวเอง ลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ นามัสตี ขอบคุณค่ะ